เมื่อในวันที่อายจากไป
โป๊ะ โป๊ะ
หัวใจน้องเจ็บโอ้ย โอ้โหเต็มหมดเลยนะ
โอ้ย
หัวใจน้องเจ็บเหลือแสนเอาไหมเอาไหม <coughs> น่าจะทำ beatbox ใช่ไหม
ใช่ 3 4
เดี๋ยว เรากันไว้ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเรากันไว้ก่อนนะ
beatbox beatbox <coughs> มา
คันบอแมน
มาในบ้าน
เมื่อในวันที่อายจากไป หัวใจน้องเจ็บเหลือแสนโย่ เจอเขายังแฟนเจอเขา
เปียกเมื่อไหร่ พี่คะอันนี้เด็กกี่ขวบนะคะ12 ขวบ stop เดี๋ยวมาใส่ให้ดู มันเป็นหนังสี มันเป็นหนังสีมันโอเคอยู่เป็นไหม
โอเค
โอเคอยู่
เดี๋ยวบ๊ายบาย
สุดปัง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 ตีสุดปังปังปังอย่าอะไรสุด
เลิกกันแล้วให้เป็นอ้ายกับน้อง บ้าน มึงพาเฮ็ดตี
บ้านเฮาละมีโลงสีเดียวเด้อบ้านเฮาละมีโลงสีเดียวทั้งสีขาวเหนียวทั้งสีขาวดำสีขาวละเพิ่นกะเมาเบาสีขาวละเพิ่นกะเมาเบาแต่คิ้วมันยาวมันเลยเบาสี แรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโบกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะ อีโด อย่านะคะอย่านะคะ
อดมาโดดแล้วอดมาโดดแล้วอามชุติมาอีหยังพาไปทายอยู่ปลาเขาอันนี้อีหยังเนี่ยทายมาพีเวดนิ่งอะไร ทำไมของอามได้ไปถ่ายอยู่ป่าข้าวอ่ะ
อ้ายเลือกโล
ผู้กำกับสองมาตรฐานมากเลยอ่ะ
เข้าใจหลาย
เขาจะอามเป็นคน
อยู่เมืองฟ้ายังมีน้ำฝน อยู่เมืองคนผัดมีนางฟ้า เทพองค์ใดทรงเจ้าลง
เป็นตัวจริงอย่างเขานั้นหรือที่จะทำอะไรแล้วต้องยอมทุกอย่างหรือเป็นคนรองอย่างฉันใช่ไหมที่เธอทำอะไรก็ได้ทำ คนมาทีหลังไม่ต้องพูดอะไรเสียใจไปก็เท่านั้น หากมีน้ำตาก็ให้หันหลังไปอย่าให้ใครรู้ว่าเราเจ็บ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเราจะมาสัมภาษณ์คุณอามชุติมานะครับวันนี้เรื่องเกี่ยวกับว่าตอนที่อยู่อีสานนะครับผมน้องอามชุติมาชอบ แบบว่าเครื่องดื่มอะไรมากที่สุดนะครับ
ชอบเป็นเครื่องดื่มเหล้าขาวค่ะ จะชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ
อ๋อ แบบเพียวๆหรือผสมอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ปกติก็กินเพียวนะคะแต่ว่าถ้ามีผู้ชายเยอะๆใช่ไหมคะเราก็จะแบบว่าอุ้ยเจ็บคอจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบขอน้ำแดงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ <laughs> อา อ๋อน้ำแดงนี่คือจะช่วยในการแบบอะไรครับ
ทำให้หล่องคอลงไปแล้วทำให้กลืนง่ายค่ะ
หล่องคออ๋อแปลว่าอะไรวะ
ค่ะ
น้องอามเข้าไปทำอะไรน่ะ
ไม่ใช่น้องอาม ไม่ใช่น้องอาม นี่เป็นเป็ด ฉันคือเป็ด ฉันไม่ใช่อาม เป็ดก็ต้องอยู่ส่วนเป็ด อย่ามายุ่ง
จะมีรักดีจะมีรักเดียว ที่จะไม่เหลียวมองคนอื่นใด ถ้าเธอรักจริงฉันก็จริงใจ อยากจะบอกให้รู้
โสดให้เด็กมันดู ว่าคนน่ารักแบบพี่ ไม่ต้องมีแฟนก็อยู่ได้